สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับในชุดรอบเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่สมาชิกอีกแล้วพี่นะสำหรับเอ่อช็อตเด็ดในช่วงเช้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่นะครับหนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดในที่ที่นี้นะครับหลากหลายเช่นเคยนะครับ ราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับเริ่มต้นพี่นะสามร้อยพร้อมส่งทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเดี๋ยวเราลองมารับชมดูนะพี่นะ วันนี้พระจะเร้าใจขนาดไหนนะครับมีอะไรพี่ๆได้เลือกได้ชมกันบ้างนะครับ มาเริ่มต้นรายการแรกนะครับ เอ๊ะรายการแรกเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียวครับพี่นะครับรายการแรกเอาเป็น เอ่อองค์นี้เลยดีกว่าพี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเอ่อเหรียญแตงโมพี่นะครับบล็อกวงเดือนนะเอียงก็ไฟให้ดูเลยพี่เนี่ยเอาแบบแจ่มๆเลยนี่เอียงก็ไฟให้ดูเนี่ย นี่ด้านหลังครับพี่นะนะมาพร้อมกับอ่าห่วงห่วงเดิมนะพี่นะห่วงคู่ตัวนะครับเจ้าของเลี่ยมเอาไว้ในเหรียญเลยพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับพ่อเกษมนะแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้ผมดูเป็นทางโซน เขาเรียกอะไรนะ เอ่อเป็นพระอุ้มบาทนะครับจะเป็นหลวงปู่บัววัดอินหรือจะเป็นทางโซนกรุวัดกลางคลองข่อย นะครับเป็นไปได้หลากหลายนะครับพี่พี่เป็นไปได้หลากหลายพื้นที่นะครับแต่เนื้อบอกเลยว่ามันมาก นะครับพี่พี่เนื้อบอกคำเดียวเลยว่ามันมาก มวลสารพระชัดเจนครับพี่ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็ลีลาเม็ดขนุนนะครับเม็ดขนุนเม็ดนี้นะครับบอกคำเดียวเลยว่านะครับไม่ว่าจะเป็นความอ่อนช้อยนะครับในพุทธศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อพิมพ์นะครับความลึก เนี่ยดูดิดูด้านข้างมันอย่างธรรมชาติเลยพี่นะครับเอออย่างธรรมชาติเลยพี่แร่มะขามนี่ขาดไม่ได้นะพระสายกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินนะแร่มะขามนี่ขาดไม่ได้จริงพี่ สามร้อยบาทนะครับลีลาเม็ดขนุนนะครับทางเราก็จัดให้นะครับอ่ะทางเราก็จัดให้นะครับอันนี้จะเป็นพระแบบ คือเรียกอะไรมาแบบเป็นเม็ดๆอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำคัตเตอร์นะพี่นะนำคัตเตอร์มาแกะให้ดูนะครับเพราะว่าจะได้เห็นด้านในนะครับนะว่าพระแบบนี้นะพี่นะราคาสามร้อยยังไงก็คุ้มนะนะครับบางทีพระลึกๆแบบนี้พี่พระแท้นะครับแต่บางทีเราไม่รู้ที่ นะครับเห็นไหมพระแท้นะครับแต่เราไม่รู้ที่ครับพี่นะครับเป็นรูปทรงหยดน้ำกีบบัวประมาณนี้นะนะครับแล้วเนื้อนี่คล้ายๆกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ปีรันอะ เห็นไหมเนื้อคล้ายปีรันเลยพี่นะเนื้อออกอมเขียวนะครับผมก็ไม่เคยไม่ไม่ไม่เคยเห็นนะพิมพ์แบบนี้ผมเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อปานเนี่ยพี่นะครับเป็นพิมพ์หนุมานนะครับเป็นพิมพ์คือพิมพ์เขาลึกอยู่แล้วพี่ เห็นไหมพิมพ์เขาลึกอยู่แล้วนะครับอุดยังอยู่เลยพี่อุดเดิมๆเลย เห็นพี่นะอุดเดิมๆเลยนะอุดยังอยู่เลยพี่รอยป่านนี่งดงามมากนะครับพี่รอยป่านนี่งดงามมากเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อปานนะห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เตารีด อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์บีพี่นะครับเตารีดนะหลวงปู่ทวดพิมพ์บี เห็นไหมได้สวยได้ผิวพรรณได้ธรรมชาตินะครับหลวงปู่ทวดก็พี่หน้าเขาจะแหงนขึ้นหน่อยนะครับจีวรเขาจะลากชนกับ ชนกับซอกแขนนะครับพิมพ์บี ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้พบเจอนะนะครับรอยทางตะไบบอกคำเดียวเลยว่าเก่าจริงครับพี่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของเจ้าคุณนอครับพี่นะครับเป็นเหรียญเปียกทองนะครับเหรียญกลมขอบสตังค์ นะสตังค์เหรียญแล้วเนี่ยพี่นะครับขอบสตังค์ นะครับเหรียญเปียกทอง อันนี้ออกปีหนึ่งสาม นะครับเหรียญห่วงเชื่อมด้วยพี่ปีหนึ่งสามนะ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญนี้นะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่ทวดครับพี่ เป็นเหรียญหัวโตนะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับหลังหลวงปู่ทิม โอ้พี่กิฟเลยไหม ดูดิเอาเอาห้าร้อยปู่ทวดปู่ทิมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอ่อวัดพระคลังครับพี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีโย นี่นะพี่นะนะครับวัดพระคลังนะพี่นะเจดีโย เนี่ย นี่สวยจริงพี่นะครับเออสวยจริงพี่ วัดระฆังเจดีโย มวลสารเป็นก้อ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 นเลยพี่นะอันนี้หนีไม่ออกแน่นอนนะเจดีโยนะ สามร้อยบาทแนววัดระฆังเจดีโยแนวสามร้อย แล้วก็ชีราอินโดจีนครับพี่แนวไปได้อินโดจีนมานี่น่าจะเป็นหน้าเสาห้า ชินราชอินโดจีนนะครับโอ้โหพี่ดูการหล่อดูกระแสโลหะดูคราบขี้เบ้านะครับจุดจบคือโค้ด นะครับต้องมีโค้ดครับพี่ไม่มีโค้ดผมไม่ค่อยชอบนะครับนะมีโค้ดแล้วโค้ดต้องต้องเข้าตำรับตำรานะนี่ดูความคมเนี่ย ดูสามงามเนี่ยดูรอยตอกเนี่ยดูในร่องโค้ดนะมีเส้นขนแมววิ่งด้วยเห็นไหมคือนี่คือตัวตอกจริงๆใช่ไหมนี่คือตัวตอกจริงๆครับพี่เอา สามร้อยบาทนะครับบอกแล้วโปรโมชั่นยามเช้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นใบหอกหลวงพ่อพรหม นะครับดูดิ เขาปั๊มเป็นสมเด็จหลังยันสิบไปแหละนะครับแต่แค่ว่าเขาปั๊มแล้วมันมีรอยชำรุดนะครับแล้วเขาก็เลยมาทำเป็นแบบนี้ แล้วเนื้อดูดิ เห็นไหมเนื้อสวยนี่รอยตรงรอยแตกรอยยืดรอยเส้น นะครับดูได้เลยพี่เนี่ย เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพรหม พ่อพรหมวัดช่องแคนะนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่เนื้อพระรอดนะครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับพระรอดนะเนื้อแบบโอ้พี่เนื้อเกินคำบรรยาย นะครับพี่พี่เนื้อเกินคำบรรยายพี่ลองดูดิ ของเราชัดเจนจริงนะครับพระรอดนะพี่บุเงินยุทธยานะครับแต่เป็นพิมพ์ทรงพระรอดเอาสามร้อยบาท นะครับถือว่าแบ่งปันในยามเช้าครับพี่สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังนะ วัดระฆังครับพี่แก่ตังอิ้วด้วย นะครับพี่พี่แก่ตังอิ้วแล้วพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับรอยจุดรอยด่างนี่คือรอยการแขวนรอยการใช้นะครับเพราะว่าองค์นี้ยืนยันหลักฐานได้ว่านะครับผมแกะออกจากกรอบจริงๆยางยังติดอยู่เลยพี่ นะครับเราจะไปโม้พี่ๆได้อย่างไรนะครับว่าเราแกะออกจากกรอบนะครับยางยังติดอยู่เลย เห็นไหมพี่ ยางยังติดอยู่เลยหลังกระดานแบบผิวๆนะเห็นไหมหลังกระดานแบบ แบบผิวๆอ่ะเออแบบผิวๆอ่ะ เอาไปสามร้อยผมแบ่งให้สามร้อยบาทนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อชินครับพี่นะครับรูปทรงคล้ายๆพระร่วงนะครับแต่เป็นทรงช้างนะครับพระร่วงทรงช้างหรือเปล่าพี่เป็นเนื้อชินครับพี่ เนื้อแล้วเนื้อแบบไขขึ้นไขธรรมชาตินะพี่ดูเนื้อเดี๋ยว เขาเรียกว่าพระร่วงพระร่วงทรงช้างนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะอันนี้บางด้วยนะ <coughs> นะครับอันนี้บางเลยนะพี่นะ ไม่หนานะครับอาจจะเป็นหลังลายผ้าแบบบางๆครับพี่นะครับให้เขาเรียกให้อารมณ์ให้ความเก่าแล้วความคลาสสิกเลยพี่นะครับหล่อบางขนาดไหนพี่เนี่ยมีร่องรอยทะลุอยู่ตรงช่วงนี้หน่อยนึงเนี่ย เห็นไหมพี่ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีร่องรอยทะลุเนี่ย หล่อบางจริงนะครับแล้วพระได้เดิมเลยอะดูดิ ดูพิมพ์ทรงเลย สามร้อยนะครับอย่าแปลอะไรกันมากมายเลยพี่ช่วงเช้านะครับเอออย่าแปลอะไรกันมากกันมาเลยพี่ช่วงเช้านะครับหลวงพ่อเอมคลองโป่งสุโขทัยครับพี่เป็นรูปหล่อโบราณนะครับสไตล์การหล่อคล้ายหลวงพ่อเงินบางคลานครับพี่ แนวร่องรอยและสไตล์การหล่อคล้ายๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อเอมคลองโป่งสุโขทัยสายสุโขทัยจ๋าไม่ควรพลาดนะครับอันนี้เป็นของ เนื้อชินครับพี่ผมดูเป็นของสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีพี่ปกไม่สุพรรณบุรีก็พิจิตรครับพี่มหาธาตุนะครับ พระไม่เก๊พี่ดูได้ดิดูหน้าดูตาดูเนื้อชินครับพี่อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นชินเขียวพระแท้พี่ชินเขียวพระแท้เลย หลังลายผ้า เอา เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทขุนแผนไข่ผ่าซะอีกนะครับอันนี้คือผมไปแกะออกจากกรอบนะดูรอยเข้าใจคือเขาเลี่ยมเปิดหน้าไว้พี่นะครับเออเขาเลี่ยมเปิดหน้าไว้พี่ดูรอยเห็นไหมรอยยังอยู่เลยนะนี่รอยกระเทาะออกไปนะนะรอยยังอยู่เลยไหมไข่ผ่าซีกนะ วัดพระรูปครับพี่สุพรรณบุรีนะครับไข่ผ่าซีกวัดพระรูปสุพรรณบุรีพี่ โอ้โหสุพรรณบุรีคือเขาเรียกอะไรสุพรรณบุรีดูง่ายและได้เดิมแนบสุพรรณบุรีจ๋าดูง่ายและพี่ๆได้เดิมแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องไปกลัวพระทำเทียมเลียนแบบนะครับทำยังไงธรรมชาติก็ไม่เหมือนนะครับจะไปแกล้งจับขอบจะไปแกล้งแขวนยังไงธรรมชาติไม่ได้แน่นอนครับพี่องค์นี้เอาห้าร้อยบาทในวัดพระรูป เนี่ยพี่พระเดิมๆดูง่ายๆนะครับน่าใช้ซะด้วยนะครับเออน่าใช้ซะด้วยนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อเดิม อันนี้ก็ไปแกะออกจากกรอบเข้ามาเองนี่แหละพี่นะครับข้ามเหือข้ามเขียวๆเห็นไหมเนี่ยดูรูปหล่อปั๊มเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ เอ่อพิมพ์ C ไหมพิมพ์ A B C อะไรเงี้ยเรื่องพิมพ์ผมไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่พี่แต่ถ้าเรื่องความเก่านะแนวนะผมพอได้อ่าผมพอได้นะครับเรื่องความเก่านะ เอาสามร้อยแล้วกันพี่นะครับเช้าเช้าไปพี่นะครับเออเช้าเช้าไปพี่แล้วก็เหรียญนี้เป็นของ โอ้โหจอบเล็กสวยจัดนะครับเออจอบเล็กครับพี่หล่อโบราณนะพี่นะนี่ดูนี่ดูภาพขี้เบ้าเนี่ยดูเนื้อกระแสเนื้อนะครับดูด้านหลังเนี่ย กินนะพี่นะกินใจนะครับเออกินใจเลยสามร้อยนะครับถ้าสามนี่ไม่ใช่สามพันนะพี่นะสามร้อยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับสองสี่เก้าเก้าครับพี่นะครับหล่ออุดข้าง นะครับรูปหล่อโบราณนะพี่นะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่นะเป็นรูปหล่ออุดข้าง แล้วข้างแม่งโคตรแห้งเลยพี่ดูดิ เห็นไหมแห้งแห้ง เนี่ยพี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับใครที่อยากได้นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเอาไว้ใช้พุทธคุณครับพี่โอ้โห เจ้าของเขากลัวหลุดครับพี่เอากาวไปหยอดเห็นไหมนี่แล้วดูข้างด้านในดิแห้งแก๊ก ยืนยันได้เลยว่าพระองค์นี้พี่นะสองสี่เก้าเก้าถึงยุคแน่นอนเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณครับพี่ อันนี้เขาเรียกเจ้าคุณศรีในพี่นะเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่โอ้โหหล่อโบราณได้เร้าใจมากนะครับพี่พี่หล่อโบราณได้เร้าใจมากเอาไปอีกห้าร้อยบาทนะครับนี่คือเจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับชัดเจนครับพี่ พระองค์นี้นะครับเป็นรูปแบบพระปิตาครับพี่แต่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับซึ่งดูง่ายสบายตานะครับพี่พี่ซึ่งดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับอาจจะเป็นกู่วัดอัมพวาหรือเปล่าเอาสามร้อยนะครับให้ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับนะเออให้พี่ๆที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเลยขุนแผนใบพุทราครับพี่อืมถ้าเนื้อแบบนี้นะพี่นะนะไม่ควรพลาดจริงๆนะดูเนื้อดิ เขาเรียกเนื้อ two-tone นะครับมีทั้งดำมีทั้งน้ำตาลนะครับนะ two-tone เนี่ยพี่ สวย นะครับนะสวยเก่าแห้งและได้เดิม นะครับสวยเก่าแห้งและได้เดิม เอา สามร้อยบาทนะครับผมไม่รู้จะเอาราคาไหนวะพี่นะแบ่งปันกันไปเลยนะครับเออไหนแบ่งได้เราแบ่งเลยพี่แนวอุปคุตนี่คือหล่อดูดิเป็นเม็ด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 เนื้อสำริดนะ นะครับดูการปั้นดิ ดูการปั้นหุ่นดินะครับเห็นไหมถือดอกบัวไว้ตรงกลางนะครับไม่พลาดบ่านะครับการปั้นหุ่นของเขานี่เป็นศิลปะครับพี่เนี่ยเราต้องมองไปศิลปะนะ องค์นี้อุปคุตนะ อุปคุตเอาสามร้อย นะครับสามร้อยบาท นะครับเราก็ปูสุกครับพี่ตัดชิดเนื้อเหลือง โอ้โหสาขึ้นเลยพี่คาบขี้เบ้าคาบรอยหล่อโบราณชัดเจน นะครับคาบขี้เบ้านะคาบร่องรอยการหล่อโบราณชัดเจนครับพี่ปูสุกปากคลองมะขามเท่า องค์นี้เอาห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงปู่จีนครับพี่นะครับหลวงปู่จีนวัดท่าลาด องค์นี้ลงรักและปิดทองไว้ เนี่ย ลงรักและปิดทองไว้สวยเดิมธรรมชาติ สามร้อยบาท นะครับอันนี้จะเป็นชินราชนะครับผมว่าดูโดยรวมนะนะครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นของเอ่อวัดท่าเรือ เนี่ยทองเดิมๆพี่นี่ไม่ได้แกะออกนะมาแบบนี้เลยนะครับเจ้าของใส่ตลับแขวนแบบนี้เลยพี่ น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะนะครับพี่พี่น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะเนี่ยดูดิได้เดิมได้ธรรมชาติ ดูด้านหลังเนี่ย ผมเอาสามร้อย นะครับราคาไม่แรงแน่นอนครับพี่นะครับในช่วงเช้าของเรา นะครับราคาไม่แรงแน่นอนนะครับสามร้อยบาท นะครับองค์นี้นะชิราท่าเรือสามร้อย ไม่เหสวนครับพี่ โอ้โหตะกั่วสีแดง คิดว่าน่าจะจัดจ้านอ่ะองค์เนี้ยนะครับนะจัดจ้านเลยดีกว่านะครับไม่ได้คิดอ่ะจัดจ้านเลยพี่ นี่คือไม่เหสวน นะครับเนื้อตะกั่วสีแดง สวยจริง นะครับเออสวยจริง เอาสามร้อย ไม่เหสวนเนื้อตะกั่วสีแดงนะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็พระคง ขู่พี่กูเก่านะครับพระคงกูเก่าแหม่คือเสียดายอย่างคืออันนี้คือเขากระเทาะ <coughs> นะครับที่เขาเรียกว่ากระเทาะเดิมจากกรุนะครับเนี่ยดูดิ กระเทาะเดิมจากกรุแต่เนื้อเป็นชั้นเลยไหม เนื้อเนื้อเป็นชั้นเลยพี่ คือเขาเรียกว่าเขากระเทาะเดิมมาเนาะเราก็อย่างว่าแหละพี่นะครับอันไหนแบ่งได้เราก็แบ่งเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับนี่คือห้วยเขนนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวครับพี่นี่คือสไตล์เนื้อห้วยเขนหน้าตาไม่มีผิดพิมพ์ นะครับหน้าหนูฐานสูง นี่ห้วยเขนเนี่ยพี่ดูเนื้อดิคือกระแสโลหะที่มันไม่สามารถแบบว่าเขาเรียกอะไรทำเทียมเลียนแบบได้ครับพี่นะครับอายุเนื้อ นะครับธรรมชาติ รอยสา นะครับองค์นี้ขอห้าร้อยบาทนะครับนี่คือหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับน่าใช้ครับพี่น่าใช้พุทธคุณนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับอ่าเป็นเหรียญสายใต้นะครับเหรียญหล่อแห่งแดนใต้เลยพี่นะครับสุดยอดพุทธคุณนะครับสายเหนียวนะครับเรื่องลือเลยพี่เฮ้ยนะครับนะสุดยอดพุทธคุณสายเหนียวที่เรื่องลือเลย องค์นี้ผมเอา ผมเอาสามร้อย หลวงพ่อกล่อมนะ เนี่ยครับหลวงพ่อกล่อมเอาสามร้อยบาท นะครับหลวงพ่อกล่อมเอาไปสามร้อย อันนี้เป็นรูปหล่อนะครับเป็นหลวงพ่อแช่มครับพี่พ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต นี่คือรูปหล่อท่านนะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต หล่อโบราณพี่นะครับดูง่ายสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อพ่อแช่มฉลองภูเก็ตนะ นะ <coughs> ครับหลวงพ่อทาครับพี่ อันนี้เป็นเกอเดียวนะนะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเนื้อสำริดครับพี่เกอเดียว โอ้โหดูตัวยันดิพี่อย่างกับเส้นขนมจีน นะครับพี่พี่ลองดูตัวยันดิพี่เอ้ยนะครับเนี่ยอย่างกับเส้นขนมจีนเลย เอาสามร้อยพ่อทานะ สามร้อยบาทนะครับพ่อทา พ่อทาแล้วก็ชินราชนี่พี่นะครับชินราชองค์นี้นะเป็นเนื้อตะกั่วสีแดงนะครับนะเจ้าของเดิมถักลวดแขวนถักลวดใช้มาก่อนนะครับนะถักลวดแขวนถักลวดใช้มาก่อน แล้วพี่ดูเนื้อด้านในดิ พิสูจน์ได้ด้วยเนื้อพระ นะครับพี่พี่พิสูจน์ได้ด้วยเนื้อพระครับพี่ โอ้โหธรรมชาติ นะครับธรรมชาติเลยดูดิ เนี่ยดูไข่เนี่ยไข่ธรรมชาติรอยลวดเห็นไหมลวดนี่แทบผุหมดแล้วพี่ นะครับพี่พี่อย่าลวดนี่แทบผุหมดแล้วนะพี่นะนะครับแล้วอีกอย่างนึงองค์นี้คือว่าเจ้าของเดิมแขวนจนมันน่าจะหลุดกรอบอ่ะมีเสียง เห็นไหมมีเสียงเดี๋ยวจะเวลาพี่พี่จะได้ปิดไปแล้วจะหาว่ามันหลุดนะไม่ใช่นะพี่นะไม้อย่างนี้อยู่แล้ว เอาไปสามร้อยไม่ได้เอาราคาแรงด้วยนะครับแบ่งปันกันในช่วงเช้านะครับ เอ่อองค์นี้น่าจะเป็นของ หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยพี่นะส่วนมากผมจะเจอเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเหลืองเนื้อขาวนะครับใช่ไหมที่เป็นพิมพ์ยืนพนมมือแบบนี้นะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยพี่อันนี้เป็นเนื้อชินซึ่งหายาก นะครับเนื้อชินซึ่งหายาก ไม่เจอแน่นอนพี่นะผมกล้าการันตีเลยแทบจะไม่เจอเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อชิน คล้ายๆพระร่วงอ่ะ เอาสามร้อยหลวงปู่เทพโลกอุดร นะครับสามร้อยบาทนะครับเราก็เตารีดเอ นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดเอครับพี่นะครับด้านหลังตอกว่าวัดช้างให้ เห็นไหมด้านหลังตอกไว้ว่าวัดช้างให้ สามร้อยบาทนะครับนี่มาเร็วไปเร็วอะพี่เห็นไหมนะครับแล้วก็เหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับโอ้โหเหรียญห่วงเชื่อมนะนี่เห็นไหมเหรียญห่วงเชื่อมนะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยครับพี่ นะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับพี่นี่ นี่เชื่อมนะนี่เป็นเชื่อมเงินด้วยเนี่ย เอา เจ็ดร้อยบาท นะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับปกลพบุรีครับพี่ อันนี้เป็นปกนะพี่นะของลพบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสีแดง อันนี้เป็นโอ้โหพี่ปกสุดยอดครับดูง่ายสบายตาเลยอะนะครับพี่พี่ดูง่ายสบายตาเลยอะเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็นี่ครับพี่แนวนี้เป็นขุนแผน อันนี้เป็นขุนแผนครับพี่แนวด้านหลังฝังนาคปก ดูดิ เห็นไหมด้านหลังฝังนาคปกโอ้ไม่เคยเจอนะนี่หลวงปู่ทิมนะเอา เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับโอ้โหองค์นี้เลยพี่นะครับหลวงปู่บุญ พระชัย นะครับนะเออพระชัยรอสอหนึ่งหนึ่งแปดนะพี่นะครับนะช่อเดียวกันนะครับเออช่อเดียวกันเลยเนี่ย นี่ดูรอยตะไบเนี่ย พระชัยหลวงปู่บุญครับพี่ พระชัยเอาห้าร้อยนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังครับพี่ พี่ดูมวลสารได้เลยองค์นี้นะพี่นะนะครับกล้าท้าพิสูจน์ด้วยมวลสารพระ นะครับพี่พี่กล้าท้าพิสูจน์ด้วยมวลสารพระครับพี่ มวลสารแบบนี้พี่พี่จะไปหลบหลีกได้ไงอ่ะ นี่คือสมเด็จวัดระฆังไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวคุณนะครับเห็นไหมเศษไม้เศษก้านธูปคือทุกอย่างลงตัวพี่ นะครับพี่พี่ทุกอย่างลงตัวนี่คือวัดระฆังครับพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับวัดระฆัง แล้วก็องค์นี้ นี่คือขุนแผนนะครับเอาเนื้อว่านไพรดำนะครับปี หนึ่งน่าจะเป็นหนึ่งห้าหรือหนึ่งเจ็ดอะแบบเนี้ย โหแล้วเก่ามากดูเนี่ยนี่แกวจะกรอบให้ดูเลยนะ นี่ดูความผิวของมือนะพี่ดูช่วงมือที่เขาวางอ่าอ่าวางไว้บนหน้าตักเห็นไหมความผิวปลายมือนิ้ว เห็นไหมผิวเนี่ยพระไม่ได้ถอดอ่ะพระมันจะมีความผิวพี่เนี่ยแล้วดูเนี่ยด้านข้างเห็นไหมพระนั่งสองข้างเนี่ยคมนะครับสวย นะครับแล้วก็ด้านหลังครับพี่เวลาปั๊มมันจะมีรอยปิ้นอืมนี่เวลากดเข้าไปมันจะเป็นรอยปิ้นเห็นไหมขอบมันจะเป็นรอยปิ้นปิ้นพับๆเนี่ย นะครับตัวหนังสือคมชัดลึก เนื้อเป็นก้อนๆๆครับพี่น้ำเนื้อว่านไพรดำตะกรุดสองดอก องค์นี้ชัดเจนมากเอาเก้าร้อยบาท นะครับ เก้าร้อยแล้วก็ถ้ำเสือครับพี่นะครับถ้ำเสือเนื้อสวยนะครับพี่ดูเนื้อนี่นะครับอันนี้เป็นพระถ้ำเสือนะ นะครับโอ้โหพี่บางคนนี่ดูกันไม่ค่อยออกแล้วนะครับสำหรับพระถ้ำเสือนะค่อนข้างที่เล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ แต่อย่างธรรมชาตินะพี่นะมันขาดไม่ได้จริงนะครับหรือจะชอบชื่นชอบมันมีหลายเนื้อพี่เนี่ยจะเป็นเนื้อหยาบๆเป็นโพรงคล้ายโพรงปวกก็มีนะครับเนื้อแน่นๆแบบนี้ก็มี เอาห้าร้อยบาทนะครับถ้ำเสืออันนี้อันนี้ธรรมชาติเลยนะครับเออธรรมชาติเลยแล้วก็องค์นี้พี่ รายการนี้นะครับแล้วก็องค์นี้เลยนะครับก็เป็นของปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดโหดูโคตรง่ายเลยพี่นะครับเราไม่ได้ล้างเหือล้างไคลออกนะ ดูง่ายและได้เดิม นะครับพี่พี่ดูง่ายและได้เดิมดูดิ นี่คือปั๊มซ้ำนะดูเนื้อได้เลยพี่เขาเรียกว่าแดงออกเขาเรียกแดงมะขามเปียก น้ำเนื้อจะออกแดงแบบออกแดงแบบมะขามเปียกเลยพี่ สวยเดิมธรรมชาตินะครับอันนี้แบบไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยเห็นเห็นเลยเอาเจ็ดร้อยบาท นะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับนะก่อนจะจบนะครับไปได้พระเหมามาหนึ่งชุดนะครับในชุดชุดนี้ผมแบ่งให้เลยนะครับทั้งถุงเลยนะ เป็นราคาโปรโมชั่นช่วงท้ายของเรานะครับมาลองดูซิที่นะครับในถุงเนี้ยมีอะไรบ้าง ผมยังไม่ได้คัดไม่ได้คัดแยกออกเลยนะนี่ดูดิมีทั้งพระเหรียญนี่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 หุ่นพยนต์เนี่ย หุ่นพยนต์มีหลวงพ่อโสธร เนี่ยหลวงพ่อโสธรนะนี่เห็นไหมพระผงพ่อโสธรเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเนี่ย นี่หลวงพ่อขอวัดไผ่ลงวัวเป็นจอบ นะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเห็นไหมนี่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 สมเด็จนี่ปั๊มตายางเลยเนี่ย ไม่ได้คัดนี่แล้วก็รูปดงรูปหล่ออันนี้มีข้อกำไรเงินไหม ใช่ไหมใช่เงินเก่าไหม เนี่ยไม่ได้ดูเลยพี่รูปหล่อก็มีนะฝั่งเนี้ย เนี่ย รูปลงรูปหล่อเนี่ยหลวงพ่อเชื้อเนี่ยอันนี้หลวงพ่อเชื้อวัดเนี่ยชัยนาทหลวงพ่อเชื้อรุ่นสุริยะเนี่ยดูง่ายๆเลยนะ นะพ่อชงพ่อเชื้อมีหมดเลยพี่นะพ่อเคลือบเนี่ยนะครับจะอยู่ในโซนนี้เลยนะโซนนครสวรรค์โซนอุทัยโซนชัยนาทเลยพี่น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 ี่ อะไรนะเขาเรียกพระอะไรอ่ะเนี่ยกาญจนบุรีปะ พระลีลาเนี่ยนี่นี่พ่อกวยเนี่ย นะครับเออพ่อกวยเนี่ย แล้วก็อะไรกับพระกล่องก็มีนะเนี่ยด้านล่างเนี่ยอะไรนะหลวงพ่อรวยเนี่ย นี่อยู่ในกล่องเนาะ นี่ยังไม่ได้คัดแยกนะพี่นะครับเหรียญอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยพี่นะครับโอ้ถุงใหญ่ๆเลยอะแหวนก็มีนะ เนี่ยเป็นแหวนทองหรือแหวนอะไรดูดิ ไม่ได้คัดแยกออกนะเป็นนิลไหม นะครับเออเป็นนิลไหม แล้วก็โอ้โหนี่ฝั่งนี้โซนพระเหรียญแล้วนะยังไม่ได้ดูเลยนะ เนี่ยพี่พระลงพระเหรียญเต็มเลยนะครับแล้วก็อันนี้อยู่ในเลี่ยมนะเนี่ยเป็นเหมือนขุนแผนนะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะพี่ดูเนี่ยเนี่ยพี่ดูเนี่ยโอ้โหกำไม่มิดอะนับเนี่ยสองกำแล้วมั้งนะดูดิอย่างเยอะเลยพี่ครึ่งถุงอะนะครับเอา เอาแบบไวๆนะเอาไปแปดร้อย แปดร้อยบาทเนี่ยโอ้โหพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้นะแพงครึ่งครึ่งถุงเลยอะนะครับไม่ได้แคปเลยพี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวผมเขียนเลยใครไวใครได้พี่มันเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงเช้าของเรานะครับนะเป็นช่วงโปรโมชั่น แปดร้อยบาทนะครับไม่คุ้มไม่รู้ไปดิโหสองสามองค์ก็หลุดแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วพี่ แปดร้อยบาท นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆในสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ